พี่น้อง
เออ
โดนๆสิพ้อโตเทื่อนึงนี่
โอ้
เป็นปีที่
เอ
อันนี้ลาว้ขาดปั้ดดีนี่
ย
ลาวขาดปั้ด
โอ้ครับผมเอ้าที่ครับผม
วันจันทร์ที่
14
24บ่
ลืมซื้อบ่โดนเลย
เอ้ยแม่น 24
เออ มือเฮ้อ
อือฮึ
วันจันทร์นะพี่น้องเด้อ
ครับผม วันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้
อืม
เขาว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
หืม
ได้ปะ
สุกมันบ่
เออ
อัน
บ่ต้องเว้าแล้วว่าเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
อืม
เดี๋ยวก่อน
บรรยายพร้อมตัวเนาะ
อืม
บรรยายสรรพคุณไปพร้อมวันศุกร์ที่ผ่านมาได้กี่แสนมันวะ
ตัวมอมือสายเบ็ดถือสายเบ็ดถืออยู่ตัวบ้านมันโดดมาเลย
อืม
มาเลย
อืม
31ถืออยู่31มือ
อืม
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 มันจันถืออยู่มันจันอยู่
มื้อวันจันทร์น่ะ
ถืออยู่
ว่านให้อิหยัง
31 164
68บ่อิหยังก็
จำบ่ได้ปะ
มันจำบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าทางช่องบ่ได้ลงเฮือนเด้
เดี๋ยว ท่านหาท่านหาท่านหา
อืม
ไปเรียนเรียนบ่มีเวลาลงเฮือนว่านนี่
อืม
ว่านมื้อก่อนเรียนยาว เอามื้อนี้มาตามให้ครับผมเนาะวันจันทร์ที่24เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหาตัวยากเด้อพี่น้องบ่เป็นธรรมดาเด้อพี่น้อง
อืม
FC เซียนตำลาวขาดปัดเนี่ย
อืม
มันมาอยู่บ้านดิ
เอ
อืม
อ แม่นส่ำนะ
อืม ตะกี้ว่าแต่วงตัวใดพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ตำจึงโลด
อืมวงตัวใดออกตัวนั้นเลย
ยามมื้อแลงนี่เฮเลย
โอ้ยนับเงินเป๊ะๆแต่ละมื้อนี่
อืม
เพิ่นว่า
2 ทุ่มครึ่งนี่เฮตึงๆ
เอ้ย
อืม
หงาขนาด
รูปแบบแนวทางตำลาวครับพี่น้อง
อืม
ตำซั่วๆเผ็ดๆพี่น้อง FC
อื
เอ้ย
ม
เร็วๆพี่น้อง
เอา
อืม
เนี่ยเราว่าทำนี่
อืม
เอาได้ดูเท่
เร็วๆ
อ่า
เอาคือบ่ยกซะนะ
เออ
ยกเลยเต้
เร็วๆพี่น้องเร็วๆ
อืม
เออ
เอาให้แล้วยกให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
<laughs>
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อ้าวไอ้ที่ผม
ไอ้ยา
อันนี้ตำลาวนะครับด้วยที่ผม
เออ วิ่ง8บ่
ตัวเดียว
วิ่ง8ตัวเดียวพี่น้อง
วิ่ง8ตัวเดียว
เลขวิ่งว่ามันบ่ทันได้หลุดละได้ยินว่าซั่นละ
เออ
รู้อยู่บ้านรู้อยู่
สำหรับผู้มักแนวทางไปทำตำลาวนะครับมา
เต้ อืม
80 82 89โอ้ถ้าเป็นชุดนี้ออกมาขึ้นนี่เนาะ
เต้
จังเป็นจัง
เนอะ
โอ
ไปบ้านบ่ไปนี่
้
โอ้ย
เต้
เราว่ามันบ่หนีพี่น้อง
ไปก็บ่ไปแล้ว
โอ้89บ่นี่มีหนี
อืม
เราว่าวันที่24เนี่ยมันบ่หนีไปไสเราว่า
ที่สามตัวน่ะที่สองตัวกันไม่โดน
อืม
มันจะบนล่าง
เอาที่เป็นบนล่าง
บ่ใช่มันออกบนล่างวะ
โอ
เออ้
กันไว้สองตัวนั่นละวะติ
อืม
อืม
เป็นไปได้เบิดพี่น้อง FC อ๋อ
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC ครับผมอืม
รูปแบบแนวทางตำลาวเสียงขาดปัดครับพี่น้องฟันเขียนแขน
อืม
อืม
80 82 89
อืม สามตัว
หืม
สามคู่
สามคู่
สามคู่ขอหรอ
อืม
สามคู่บนล่างกันสองคู่บนล่าง
อืม อ่า
มันเท่านั้น
นะ
มันออกตัวบนล่างเท่านั้น
เออออกทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่
อืม
อืม
อื
ผู้ใดมักแล่นมักวิ่งครับ
ม
FC ครับผม
อืม
กันยาบ่ยานเมื่อยยานเพลียก็เอาไปโลดครับวิ่งแปดตัวเดียว แต่ว่าบ่ไหวนี่แล่นบ่หันครับ
อืม
มีแต่ย่างเอา
เอาพี่น้องข้างอุบลเป็นเลย
อืม
หืม
พี่น้องข้างอุบล
ผู้มันบ่
อืม
ไม่ได้มา
อืม
เอามาปล่อยให้มันหมดตัวสิบ่กักไว้ให้หยัง
<laughs> ยา
เออ
คนหูเรียมกันพี่น้อง
พี่น้องทางอุบลก็ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าพันพระบวชอันนี้ผู้หญิงบวชมาแต่ว่าเจ็ดสีส่วน
เออ โอ้
อ่า
บน
เจ้าตีเป็น74อันฝันเห็นผู้ฝันว่าผู้หญิงบวชพระนี่
พี่น้อง
มึง ของเล่าบ่
อืม เออ
อืม อันนี้ครับสำหรับพี่น้องทางอุบล
โอ้74ตัวเดียว
อืม
พี่น้องทางอุบลเพราะว่าเขาเจ้าจะซื้อ
เลขฝันมาขึ้นเนี่ย
เออ
ลาวบ่คือหมู่
โอ
เออเออ้
แม่นบ่
จักแล้วบ่เคยรู้จักแล้ว
อันพยาบ้าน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  อัน ผ้าน่ะอันนุ่งพันดำบ่
อืม
นอนย้อนปูนไหม
อืม
เพราะว่ามันเจ็ดยังเนาะแต่ว่ามันเอา72
อืม
เออ
78วัน
อืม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 
พระนุ่งผ้าขาวดำ
เขาก็มาไปไม่
เอาผ้าขาวม้า
พาสบงแต่ว่ามันไม่เบอร์ใส่เสียนะใส่บางซานนะ
เออ เออเออ
เออ
นอนอยู่อันปูนไม่ยากเป็นแท่งหินบ่
เออ
เจ็ดยังเนาะคือว่าคิดดู ยังไหนมาเอา72 72
อืม
72 87 มา
เหยียดขาสองรองเหยียดสองขา
72 87ต้นไหนบ่
อ
อื
ื
ได้
ม
ม
87มาเพื่อพามันเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นแปดเจ็ดที่นั่นบ่
เออ
นอนที่ปูนมัน78นี่บ่ไม่ซื้อ
แม่น
เออโอ้ปูนน่ะนะโอ
นะไม่ซื้อแล้ว ปูนมันเป็นค่อนมันเป็นกำแพงสินะกำแพงเดียวเนี่ยเอาละน่ะเป็นก็เป็นสันไหม
้ เออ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  เออ
อืม
นอนลงแค่เดียวนะ เพราะว่าพายังประมาณเนาะ
โอ้ผู้ตีนี่ก็ตีไปถือตัวแล้วเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าฝันไหมออกได้ออกน้ำเสีย
นี่
อืม
ถ้าก่อนฝันที่สองบอกที่สองมาถ้าเป็นยัง
เออ
อืม
อืม
จะออก
มันเห็นที่สี่ออกยังออก
พี่น้องทางอุบลเขาเจ้าจะซื้อ
สี่ยังอ่ะ
สองตัวหน้า
สี่หาวที่สี่บ่
เลขเล่า
อ
โอ้มีอืย่างสั้นติ
ม
เจ็ดที่เดียวเอาเขาใส่นี่รู้เป็นร้อยเอ็ดแม่งถึงไม่ได้
เขาจะ อ่า
โอ้
ใช่เลยเอาตัวเดียวดิ
เอา
แต่บนเราจะมาเข้าอยู่แต่ว่าล่างเอาตัวเดียวสักหน่ะ
อืม
ล่างนี่
ล่างละตัวเดียว
เอาตัวหนาเลย200,000 10,000
อ
อืมื
ม
ตัวหลังพันเดียวแล้วเอาบุญ
อืม
อืมอืม
บอก
ตัวหน้าเอาล่างตัวหลังเอาบน
เขา
เอา
ตอนอยู่กลางเข้าบ้านเข้าล่างบ่ไปเลย
แม่นแม่น
เออ
นั่นแหละ
อืม
จะปล่อยแต่บ้านเข้าเลยปล่อยบุญนะ
เออ
ว่า
อืม
อ่า
เอาพี่น้อง FC 74ว่าซั่นแล้วว่ะ
เออ
อืม
เจ็ดที่เดียวน่ะ
อืม
74ตัวเดียวแล้วว่ะ
อืม
อุบลอยู่ละเอ็ดแม่นมั้ย
อืม
ฟังทางพุ่นติ
อืม
ซื้อบ่คือกัน
ซื้อบ่คือกัน
มันสิบ่คือกัน
อืม
บอกมันซื้อกันอยู่แต่ว่าเอาตัวคนละจุด
ซื้อคือกันอยู่ เอาคนละจุด
เพิ่นเอาคนละแบบ
เออ
อ่า
คนเฮาของเฮาถือปุ๊บนี่เฮา
ซื้อเงินใจซื้อเงินใจก็นะ
<laughs> เออ
<laughs>
ซื้อแล้วจ่ายเงินคือเก่าแล้ว
เออ
เออ
ตัวเอาไว้เรื่องมองกันซื้อ
โอ
เออ
้
อื
บัดได้แท้เนาะครับเนาะ
ม
นี่นะ
บ่หลายตัวพี่น้อง
นี่นะเนี่ยแปดนี่นะ
อืม
เอาเรื่องที่แปดเนี่ย
อืม
ต้องไป
80 82 89
ยังค่อยมาก82อย่างนั้นค่อยมาก
อ๋อ
อืมส่วนตัวติ
นี่แหละ
อืม
82มี0 02 52
12 52
อืม
หาคู่น้องเสลด
อื
เออ
หาคู่พี่น้อง
ภาษาหาคู่หนึงว่าติ
ม
โอ้
ถ้าวิ่งเดียวนะวิ่งเดียวพ่อแบน
แม่นแม่น
อืม
อืม
เอาเห็นคักบ่ครับ
เรามองแฮง เรามองแฮงซ้ำแขนพุ่นเด้
โอ้มีหยังของซ้ำแขน
<laughs>
ฮะ
มีหยังซ้ำแขน
ตัวเลข
ข้อ
ตี
เออ
โอ้ตีโอ้ยขึ้น เลือดไปจักหน่อย
<laughs>
อันนี้หาคู่ขอรอ
อื
อืม อืม
ม
อื พี่น้อง
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
อืม
นี่เนี่ยให้เนี่ยให้เดียนี่ให้เดียนี่เดียเห็นตัวอย่างมัน
พี่ครับ อืม เออ
อืม
เอา
มัน
ตัวอย่างครับพี่ครับผม
ขึ้นแปดเก้าเขาเอาเอา
โอ้
อ่า
ไปเอา36
อ่า
อืม
ก็เอา3เป็นบ่เนี่ย38มา38 36
อืม
อืมบ่เอา 89ตัวเดียว
38 แต่ก็อย่างบ่แม่นคนนี้มันเป็นหาจับแต่ซื้อมาเอาไปเอาเล่นรัก3นะนี่นะ3 38 36นี่นะ
อ๋อ
อืม
อือ
นี่นะ63นะ
อืม
แล้วมันไหนมัน นี่เก้ากับหนึ่งมา
อืม
มันก็ซื้อ31 31มาถือแล้ว
อืม
โอ้
ในมือมันก็80
อืม
อืม
80 8ก็วิ่ง8กับ6เลย
อืม
มันก็1กับ3วิ่ง
อืม
มันออก11ถึงมา
อืม
1กับ4กับ6มันออกกันที่2มา
อืม
อ่า มีให้เห็นอยู่
วิ่งมันวิ่งธรรมดาวิ่งนี่8กับ0ขอ8ตัวเดียวนี่มันนี่
อืมแปดโอ้คันมันชุดเต็มกับ8กับ
โอ้
8 กับ0
0
เอาตัวเรียนตัววิ่งตัวลูดนี่บ่อยู่บ่เคยหลุดจักเทื่อว่าง่ายๆซะเถอะ
อืม
อืม
เฮ้
นั่นแหละ
รู้ใจรู้ใจ
มันบ่หลุดจักเทื่อ
อืม
รู้ใจ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ตัวเรียนของเจ้ามันบ่
โอ้
อืม
หลุดจักเทื่อ
หายก็
สมุดอยู่ในหันบ่มีหยังเลยครับ FC
จะเด็กนี่เลยเนี่ยนี่เพศใหญ่มันเหรอ
อืม
อื
มันจะตำราบ่ได้
ม
นี่ละวิ่ง0กับ8บ่
พี่น้อง
เออ
เออ
มันไม่มี0กับ2บ่
เออ
เออ
วิ่ง0กับ2มันออกกัน
เออ
ออก2160บ่
แม่น
คือเขาสองตัวดิ้น
อืม อืม
ขอทั้งสอง
มันนี่ตัวนี้วิ่ง9กับ1มันออกกันหา1บ่ครับ
เออ
หา1บ่ว่าจะออก15บ่
เออ
ตัวนี้วิ่ง8กับ0มันออก04บ่
อืม
04มันจับเส้น04มันสิดิถึง04ดิ นี่วิ่ง3กับ9บ่มี3 5 9 1 9บ่นี่ออก3 9
อืม
อืม
วิ่ง9กับ7ออก8 9เห็นบ่8 9มา8กันได้นี่
อ
9 4บ่
อืม อืม
ืม
4 4 ก็มีนี่
อืม
จับกันจังซี่ล่ะ
อืม อืม
วิ่ง4กับ6ไม่ออก4 5มันแปลกมากเมียงแปดบ่2
อืม
เออ
บ่พิมพ์บ่
อืม
แม่น
นี่แหละ อันนี้จะวิ่ง0กับ2ออก0หาบ่เนี่ยบ่0หาหมดบ่
เออ
อืม
อ่า
นี่7กับ5 7 5มันมาเขามัน6 6กลางมาเลยเขา
บ่เข้า
ถ้า8จน8มัน8 1มีอยู่8 1หลายมีอยู่เขาก็มีอยู่นี่
อืม
ถ้าวิ่งตัววิ่งบ่ถือ
อืม
ทีนี้6อัน6กับ8มันออก7 6มา
อ
อืมื
ม
เอาตัว4 1ก็มี4 1 4ได้1 1ก็มีเลยมัน
อืมทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อันนี้ก็4กับ6มันออก4 6แล้วเป็นไง
ปาดออกตรงตัวเลย
อืม
ทำไม7อันที่7 7มันนี่4ซื้อถึงอะไร6 ยังบ่6ไม่เลย
อืม
อ
ธรรมดาไม่ 8กับ0มานี่เอา
ืม
อ่ะ
8เอา0เอา8ทีเดียว
โอ้
งวดนี้8 กับ 0พี่น้อง
วันจันทร์นี่พี่น้องฟันมาแล้ว
เออ
เอายกให้เบิ่งยักบาทนะนี่พี่น้อง FC เสี้ยนขาดปัดพี่น้องตำเล่าวขาดปุด
8กับ 0 ยก โอ้
อืม
<laughs>
จิตจัดแน่นอน
นี่แหละ8 0 พยเอา8ตัวเดียว
เออ เพชรจีจัดบ่
เออ
โอ้เพชรจิตจัดแน่นอนพี่น้อง FC วันที่ 24
มันผิดอยู่ 2เที่ยแหละที่วิ่งไม่เขาเท่านั้นที่โปรโมท
อ๋ออืม
เออ
12งวดหลุดหนึ่ง
เออธรรมดาละ
เออ
สายวิ่งสายหลุดเพิ่นบ่ธรรมดา
มันก็ผู้ใดสิ
อืม
เป๊ะเป๊ะมาตลอดเนาะ
เนาะ
รู้สองวันแล้ว
งวดนี้หาคู่ขอโลพี่น้องมี80
เออ
82 89 02
เออ
อืม
52เลขฝันมาเพิ่มเติมก็คือ
อ่า
74เอาพิจารณาเอาพี่น้องสำหรับสายตำเล่า
เออ เออ
อืม
จีจาดแน่นอน
อืม
ครับพี่น้อง
เออ อ่า แคปหน้าจอได้พี่น้องฟันเน้นๆก็คือ8202นั่นแหละ
อืม
อืม
เพิ่นว่า
อืม
ตัว
ซุ่มขาดสองกันไปเถอะ
แต่ว่าก็เอาหมดนั่นแหละแต่ว่ากับบ่แน่เด้พี่น้อง 52
เจ็ดสี่อุบล
อืม
52นี่เพิ่นปล่อยให้หรือมันออกลาวแล้วเด้
มักน้ำเล่าเด้
เออ
อ่า
82เนาะมักน้ำเล่าเด้
เออ
หยุมใส่เด้
อืมอืม
ถามแม่ก็ทำได้เยี่ยมเถอะ
โอ
อื้ ม
มักน้ำเล่าเลยเด้
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
82เนี่ย
FC ครับผมเนาะ
เออ
ให้เป็นแนวทางได้เพียงด้วยสำหรับแนวทางลาวขาดปั้ดครับผมเนาะ
ครับผม
โชคๆมันๆลำๆด้วยๆครับ